สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 5 สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดมา 59 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 45 ในรอบ VIP นะครับผม ช่วงนี้แนวทางมาแปลกนะครับผมออกตัวเก่าตัวเดิมบ่อยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม อันนี้จะอยู่ที่ 0 และก็ 2 0 มี 04 05 06 07 แล้วก็ 08 2 มี 21 23 24 25 แล้วก็ 27 ตัวกันนะครับผม 71 สายเบิ้ล 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 304 507 621 025 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ